สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะพูดถึงทำไมคนเราชีวิตถึงต้องโดนปฏิเสธ และเราจะทำอย่างไรเมื่อเราโดนปฏิเสธในชีวิต ผมทราบดีว่าทุกคนต้องเคยโดนปฏิเสธในชีวิตมาไม่มากก็น้อย แม้แต่ตัวผมเองก็เจอมาไม่น้อยครับ เราทุกคนเจอเหมือนกันคือชีวิตคนเรานั้นไม่มีใครที่จะเห็นด้วยหรือตอบรับหรือตกลงในความคิดหรือข้อคิดเห็นของเราหรือทุกอย่างที่เราเสนอแนะหรือเราแนะนำไป บางคนก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกเจ็บปวดว่าทำไมชีวิตคนเรา เราอุตส่าห์ตั้งใจทำดีอดทนมุ่งมั่นขยันแต่ทำไมชีวิตเราต้องมาถูกปฏิเสธแบบนี้ทำให้เรารู้สึกท้อแท้กับชีวิต รู้สึกว่าชีวิตเรานั้นไม่มีค่าสิ่งที่เราทำไปนั้นสูญเปล่าทำไมไม่มีใครเห็นค่าในตัวเราทำไมต้องมีคนเดินหนีเราไปทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยทำดีแล้วไม่เห็นได้ดีเลยหรือว่ามุ่งมั่นขยันอดทนแล้วทำไมผลลัพธ์ออกมาถึงโดนปฏิเสธทำไมถึงโดนคนมองข้ามทำไมไม่มีใครยอมรับเราทำไมไม่มีใครเห็นด้วยกับเรา ผมขอให้คุณทำใจเย็นๆและตั้งสติกลับมาที่ตัวคุณ ขอให้คุณจงรำลึกไว้ว่าสิ่งที่เขาปฏิเสธนั้นไม่ใช่สิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เรามอบให้เขาแต่เขาปฏิเสธในความสำเร็จหรือว่าโอกาสของเขาคือเขาปฏิเสธโอกาสของเขาเองเขาไม่ได้ปฏิเสธเราว่าเราไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ครับเขาไม่ได้ปฏิเสธตัวเราแต่เขาปฏิเสธของเขาเองเหมือนกับว่าคุณอยากทำอันนี้อันนู้นอันนี้แต่กลับมีคนบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้คุณอย่าไปทำมันคุณทำไม่สำเร็จหรอกไม่สำเร็จหรอกคุณอย่าทำขอให้คุณทำใจให้นิ่งๆสงบเข้าไว้และให้คุณบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เขาบอกว่าทำไม่ได้หรอกอย่าไปทำมันนั้นเขาไม่ได้บอกว่าคุณทำไม่ได้แต่เขากำลังพูดเปรียบเทียบให้คุณฟังว่าตัวเขาเองถ้าเขาทำแบบคุณเขาทำไม่ได้นั่นหมายถึงตัวเขาไม่ได้หมายถึงตัวคุณแต่คนส่วนใหญ่เมื่อได้ยินประโยคนี้กลับมองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าสงสัยฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนั่นไม่ใช่ตัวคุณครับนั่นหมายถึงตัวเขาเองเขายังพยายามจะบอกคุณว่าเขาอะทำไม่ได้อย่างคุณเขาไม่ได้หมายความว่าคุณอะทำไม่ได้ ขอให้คุณแยกแยะนะครับ เพราะว่า มันต่างกันแต่คนทั่วไปมักจะไม่ได้คิดตรงนี้ มักจะไปคิดว่า โอ้ฉันทำไม่ได้หรอก ทั้งที่ในใจลึกๆเราก็รู้ว่าเราทำได้ แต่พอได้ยินเสียงรอบข้างบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก คุณทำไม่ได้หรอก กลับรู้สึกท้อถอยเพราะ ประโยคเพียงไม่กี่ประโยคอะครับ มันทำลายความฝันหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ เพียงแค่ประโยคไม่กี่ประโยค ขอให้คุณ เมื่อเจอประโยคเหล่านี้ให้คุณทำใจให้นิ่ง หรือไม่ก็คุณอย่าไปจดจำมัน ขอให้คุณมองข้ามมันไป และกลับมาที่ตัวคุณ วิเคราะห์ความคิดกระบวนการจิตใจของคุณเองว่า ทำใจให้สงบแล้วบอกกับตัวเองว่าคุณทำได้ คุณทำได้ แล้วคุณก็จะทำได้ ประโยค ที่ว่าคุณทำไม่ได้จากคนอื่นนั้น มันเป็นเพียงข้อคิดเห็น มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ แต่ข้อเท็จจริงก็คือจิตของคุณเอง ที่คุณบอกว่าคุณทำได้ คุณทำได้ แล้วคุณก็จะทำได้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทำได้ในชีวิตของคุณ และคุณจะเจอกับความสุขในชีวิตอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ